ข้อความจากผู้สร้างหรือพระบิดาแอบโซลูท เรื่องผ้าม่านกำลังตก สวัสดีลูกๆที่รักของฉัน วันนี้ฉันอยากจะคุยกับคุณเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันบนโลกและเหตุการณ์ล่าสุดที่กระตุ้นจิตใจมนุษย์ ฉันเห็นว่าสำหรับผู้คนหลายคนดูเหมือนว่าสิ่งที่กำลังดำเนินอยู่ในหลายประเทศของโลกกำลังก้าวหน้าไปในทิศทางเดียวกัน หรืออีกนัยหนึ่งคือทุกอย่างกำลังพัฒนาตามแผนการของโลกาภิวัตน์ ในอัตราที่สูงมากที่นั่น พวกคุณแต่ละคนกำลังถูกใส่โซ่ตรวนหรือถูกทำให้มีชีวิตที่ตกอยู่ในรายการหรือแผนการทั้งหมดของพวกเขา ทำไมเรื่องเหล่านี้มันถึงเกิดขึ้น เหตุผลหลักก็คือในสงครามข้อมูลของผู้ควบคุมโลก พวกเขามักจะได้รับชัยชนะเสมอ ความจริงเกี่ยวกับกิจกรรมทางอาญาของเหล่ารัฐลึก และหุ่นกระบอกหรือหุ่นเชิด หรือตัวแทนของพวกเขาที่อยู่หางเสือนั้นแทบจะไม่มีทางรอด เนื่องจากการเซ็นเซอร์สื่อทางเลือกที่เข้มงวดมากขึ้นทุกวัน ความเสียใจอย่างใหญ่หลวงของคุณคือการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในสถาบันระบบต่างๆที่มีอำนาจ คือนักแสดงหรือตัวละคร คนเดิมนั้นยังคงหลงระเริงกับบทบาทที่เขียนโดยปรมาจารย์ของพวกเขา และออกเสียงบทพูดคนเดียวที่เตรียมโดยผู้เขียนบท ของสภาวะลึกล้ำ แต่ถึงกระนั้นทุกสิ่งย่อมมีจุดสิ้นสุด ท้ายที่สุดจุดจบก็จะมาถึง โรงละครแห่งการเล่นแบบไร้สาระที่พวกเขาพยายามนำเสนอให้คุณเห็นในฐานะละครที่มีจุดจบที่น่าเศร้า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาในบทละครเหล่านี้มีการแสดงความกลัวออกมาให้เห็นในทุกรูปแบบ และก่อนอื่นความกลัวของมนุษย์ที่มีต่อชีวิตของพวกเขาและชีวิตคนใกล้ชิด มันกลายเป็นพลังงานที่มีอำนาจเหนือโลกโดยไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากเป็นพลังงานที่มีการสั่นสะเทือนต่ำที่สุดในบรรดาพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ในจักรวาล ด้วยวิธีนี้เองเหล่าเรปทิเลียนหรือสัตว์เลื้อยคลาน ดราโคเนียน หรือดราโค และตระกูลของพวกมันกำลังพยายามทำให้โลกอยู่ในเมทริกซ์มิติที่ 3 ซึ่งจับได้ด้วยฟางที่มีการสั่นสะเทือนต่ำของมนุษย์ พวกเขา ใช้วิธีการกระตุ้นโดยการกระทำและคำพูดของพวกเขา แต่ทันทีที่พวกคุณเข้าใจแผนการของพวกเขาและหยุดป้อน พวกเขาด้วยพลังงานที่ต่ำนี้ ทุกสิ่งก็จะเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืน เหมือนกับผู้ป่วยสำลักเพราะขาดออกซิเจน ดังนั้นจะสำลัก สิ่งมีชีวิตที่มีการสั่นสะเทือนต่ำทั้งหมดที่เป็นตัวเป็นตนที่เป็นมนุษย์บนโลก โดยปราศจากแหล่งอาหารตามปกติ มีเพียงความกลัวเท่านั้นที่ขัดขวางความก้าวหน้าของคุณในเส้นทางการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และยิ่งผู้คนจำนวนมากตระหนักรู้ได้เร็วเท่าไหร่ ระบบพลังงานของโลกมิติที่3ที่เคยมีอยู่ก็จะพังทลายลงในไม่ช้า คุณไม่มีอะไรต้องกลัวที่รัก เพราะไม่มีอะไรและไม่มีใครสามารถหยุดกระบวนการการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลกสู่มิติที่5ได้ และสิ่งที่กำลังดำเนินอยู่บนโลกของคุณ คือความเจ็บปวดครั้งสุดท้ายของกองกำลังมืด ซึ่งแสดงให้เห็นในระดับทางกายภาพ จากการกระทำที่วุ่นวายและไร้เหตุผลของพวกเขา ไม่ว่าพวกเขาจะรีบร้อนแค่ไหน ครั้งนี้พวกเขาจะไม่สามารถดำเนินโครงการของพวกเขาเกี่ยวกับการเป็นทาสของมนุษยชาติได้อีกต่อไป ทั้งทางร่างกายหรือทางด้านจิตวิญญาณ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีคนจำนวนมากเกินไปที่สามารถฟื้นคืนชีพได้และตื่นขึ้น และพลังงานทั้งหมดของการฟื้นฟูได้เกินดุลประชากรโลกส่วนที่ยังไม่ตื่นหรือไม่ฟื้นแล้ว ดังนั้นจึงค่อนข้างเร็วที่ม่านพรางจะปิดลงสำหรับเหล่าพวกหุ่นกระบอกหรือหุ่นเชิดของพวกรัฐลึกที่ได้เล่นส่วนที่ไม่มีใครเทียบได้บนเวทีของเมทริกซ์มิติที่3และเพื่อเปลี่ยนแปลงพวกเขาจะมีผู้คนที่มีความตั้งใจบริสุทธิ์ที่เป็นอิสระ ซึ่งจะเริ่มพัฒนาโดยไม่เดินตามเส้นทางของพวกเขา การไม่เล่นละคร มีแต่ชีวิตจริงบนดาวโลกใหม่ในมิติที่5และเพื่อเร่งการมาถึงของการเปลี่ยนพวกเขาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในการเติมเต็มพลังงานของคุณ โดยการเติมเต็มสถาบันที่มีอำนาจทั้งหมดบนโลกด้วยพลังงานแห่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ทั้งในประเทศของคุณและของชุมชนและองค์กรระหว่างประเทศ ลองนึกภาพนักแสดงที่ไม่มีพรสวรรค์ออกจากเวที ซึ่งถูกผู้ชมร้องเรียกและดำเนินการตามความประสงค์ของกลุ่มอาชญากรที่ยึดอำนาจบนโลกของคุณ และจิตวิญญาณที่เป็นผู้ใหญ่บริสุทธิ์เข้ายึดครอง มนุษย์ที่ยอดเยี่ยมและสูงส่งที่สามารถพัฒนาสังคมใหม่ แห่งความสามัคคีและความเท่าเทียมกัน และภราดรภาพบนโลก จงขจัดความสิ้นหวังของคุณออกไปที่รัก และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างความเป็นจริงนี้ ฉันอวยพรคุณและรักคุณมาก จากผู้สร้างหรือพระบิดาแอบโซลูทพูดกับคุณ ผ่านมาธา โดย Boos Day